Yo SC pic เว้ยอ๋อ Yeah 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 วันนี้จะมาป่าวประกาศให้ทุกคนเอ่ยนามเป็นชื่อกู ฟังดูแล้วอาจดูแปลกประหลาดแต่มีความสามารถมึงเชื่อกู กูเพียงแค่อยากจะดังมีเงินหลายพันให้แม่กู แล้วกูจะทำให้โลกได้จำว่าในวงการมีชื่อกู กูไม่ได้มีดีอะไรไม่ได้ยิ่งใหญ่จากไหนมากูเลยต้องดิ้นต้องสู้ต้องเหนื่อยต้องพยายามเป็นธรรมดา แค่เพียงทำสิ่งที่ชอบนั่งเขียนเพลงไปหลายๆ บาร์ก็หวังไว้เพียงแค่ว่าสักวันพวกเงินทองจะไหลมา แต่กูไม่รอปาฏิหาริย์เพราะชีวิตมันจริงไม่ใช่ฝัน กูเลยต้องสร้างมันด้วยตัวเองมีแค่เป้หนึ่งใบพร้อมกับความหวังเวลาว่างนั่งเขียนเพลงคิดหารามที่สร้างสรรค์ถึงบางวันไม่มีแรงแต่ตัวกูไม่หันหลัง และยังจะทำสิ่งที่กูชอบกูก็คงยังจะทำกูไม่เคยสนแม้วันหนึ่งมันจะพังเก็บความผิดพลาดเอามาเปลี่ยนเป็นพลัง แม้ในวันนี้ตัวกูเองยังไม่ดังแต่ก็หวังว่าสักวัน ตัวกูนั้นจะขึ้นสู่จุดสูงสุด และเพลงกูมึงจะต้องได้ฟังเพราะมันจะดังจนไม่มีใครมาหยุดกูเหมือนกับซอมบี้ที่พวกมึงมาปลุกกูมาจาก underground พวกมึงไปขุด ถ้ามึงคิดว่าไหวให้มึงลองมาฉุด แต่กูกล้ารับรองว่าพวกมึงสนุก เพราะสิ่งที่กูทำมันจะนำพาไปไม่ต้องคิดใดมากให้มันนำพาใจ ถ้าอยากจะไปมึงก็รีบเข้ามาไม่ต้องมัวชักช้าเสียเวลาคอยใครในหลายครั้งที่ผ่านมากูไม่เคยลืมเลือนเสียงในหัวมันยังคอยย้ำเตือนถ้าหากมีที่ไปก็อย่าลืมที่มากูไม่ให้ราคากับพวกกิยาเลอะเลยและฝากชื่อไว้ในบทเพลงนี้อ้อให้มึงได้นำไปคิดไม่ต้องสนว่าตัวกูเป็นยังไงแต่จงจำเอาไว้ว่ากูคือ SC pic ไอ้เหี้ย Yeah SC pic เว้ย